อืม <laughs>
นี่จะอยากได้
มาซื้อ iPad ไม่อยากได้ iPhone
เหรอ มันซื้อเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อเท่าไหร่
เนี่ย
เออ
30,000เออ
เอา iPad ไปขาย
อะไรอ่ะ บอกเขาไปนะ
อะไรล่ะคะ
เอาไป
ก็ไม่มีอะไรนี่ ไม่เห็นเป็นไรนี่
ไม่รู้
เออ ไม่มีอะไรนี่
ป้าอ้วนเข้าไม่ได้
อะไร
เขาห้ามสัตว์เลี้ยงเข้า
เออ
หมูอ่ะ
อ้าว
เขามีข้างล่างเขามีข้างล่าง
ลงไปจองโต๊ะก่อนได้ไหมอ่ะ
เขาไม่มีจองโต๊ะเขากรุณาสั่งเคาน์เตอร์ก่อนเห็นไหมคะ เขาให้สั่งอาหารก่อน สั่งก่อนแล้วก็ลงไปที่โต๊ะ สั่งก่อนนะคะ สั่งก่อนนะคะ ไหนดูค่ะ
525 บาท
รวม
ตุ๋นหมู55ก็เอาตุ๋นหมู55เอาตุ๋นหมูไหม
ป้ามาดูเฮียดูเมนู โทษนะคะ นี่ไง อ้วนเอาแบบนี้แบบแห้ง
นั่งโต๊ะนะครับเดี๋ยวมีวางโต๊ะด้วย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มน้ำซุปเอา
อ่า
อืม เอา
ไปเอาหมี่ขาวตุ๋นหมูหนึ่งหมี่เหลืองตุ๋นหมูสองหมี่ขาวตุ๋นหมูหนึ่งหมี่เหลืองตุ๋นหมูหนึ่ง
ถึงหมู
เออเขาเขียนว่าตุ๋นหมูอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจ
<laughs>
แล้วก็หมูมันเขียวหมู
เออมีเหลืองหมดครับ
มีเหลืองหมด มีหยก
หยก
อ่ะ
อ่านด้วยอ่านด้วย
โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ห่วย
มีโยก เหมือนกันเป็น
น้ำจิ้มเปล่าปะ
ป้ากินนี่ไหม
น้ำจิ้มเหมือนแจ่วเลยนะใช่น้ำจิ้มแจ่วไหมคะ
นี่นะ
น้ำจิ้มที่ปรุงมาในก๋วยเตี๋ยว
ไม่จะกินด้วยกัน
อ๋อน้ำจิ้มที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวอ๋อ
ไม่
เอาอะไรเพิ่มไหม
หนูเอาหมูตุ๋นอะ
มีหยกหมูตุ๋นนะครับ
จ้ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันป้าเอานะ
เหมือนของพี่เลย
เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่ถ้วย
อันนี้เป็นมีหยกหมูตุ๋นจะเป็นสอง
สอง
สองค่ะ
แต่เป็นตอนนี้เป็นสี่ใช่ไหมฮะ
เอาอันนี้เพิ่มไหม มันเป็นลวกจิ้มใช่ครับสี่ถ้วยมันเป็นลวกจิ้ม
ลูกจิ้ม
มันเป็นลวกจิ้มต่างหากไง
อ๋อ
เอาไหม
เนี่ย จะใช้กับลวกจิ้มด้วยตัวเนี้ย
เอาไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาลวกจิ้มเพิ่มจ้ะ
ลวกจิ้มอะไรครับ
ลวกจิ้มอะไรดีหมูหรือหมูตุ๋นหรือพี่ตั๋วไม่กินเนื้ออะไรแก
งั้นหมู
เอาหมู อ่ะแค่นั้นนะคะ
เครื่องดื่มรับอะไรไหมครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กี่ขวดครับ
สองของพอไหมสองพอสอง จ่ายเงินเลยหรือว่าลงไปข้างล่าง
ครับผมจ่ายเงินเลยครับ330
ก่อน
บาท
ต้องแกงก่อน
ไปลงไปเออเนี่ยค่ะ เก๊กฮวยหมด เก๊กฮวยหมด
โอ้
ค่ะ อ๋อได้ เดี๋ยวนะ
รองเท้าร่วงไปเก็บเองนะเว้ย
ไม่ขาด้วยเพราะหนูกะว่าโยนพี่ต้น
มันมีเกาเหลามีอะไรด้วยไหม
อ๋อ เขาให้เอาตั้งนี้ไว้เป็นเราสั่งเขาจะได้รู้
เป็นอย่างนี้ก็มี
เออ
เดี๋ยวก็หิ้วกลับเลย
แล้วก็หิ้วกลับ
เหมือนก็
นี่อันนี้ก็จะเป็นของเรา
ไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ ไม่ไงเขาให้เราแล้ว
เขาให้มาตั้ง
เราก็จะยึดไปเลย เขาบอกว่า
เหมือนไม่เฉย
สอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง แบบหนึ่งสองสาม
Yeah.
ไหนวะ
นั่นไงหนึ่งสองสาม
ให้ค่านี่น่าจะเป็นแม่ ทิ้งก็ไม่ได้เอ้า หนึ่งสอง
ยังเป็นอย่างเนาะ กินเลยกินเลย สามคนหนึ่งสองสาม